เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
เม็ดแดงเนี่ยในกำหนดของในส่วนราชการเนี่ย เขากำหนดไว้ว่าในครึ่งกิโล มีได้อยู่ ไม่เกิน10 เมล็ด แต่ในส่วนนี้ของเราเนี่ยครึ่งกิโลเนี่ย เรา ที่ทำมาก็ด้านคุณภาพของเราเนี่ยจะเรียกว่าสูงเลยนะครับด้านคุณภาพเนี่ยเรียกว่าโอเค
ไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
สวัสดีค่ะ เมืองไทยเมืองเกษตรวันนี้นะคะนำมาที่พื้นที่ตำบลท่าชัยอำเภอเมืองชัยนาทจังหวัดชัยนาทค่ะนำมาดูกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีมีคุณภาพนะคะ วิสาหกิจชุมชน ผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตำบลนางลือท่าชัยค่ะ จะเป็นอย่างไรค่ะ เราไปติดตามพร้อม ๆ กันค่ะ จะนำมาติดตามการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวดีมีคุณภาพนะคะ อยู่กับประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตำบลนางลือท่าชัยค่ะ คุณสำรวนปานหลุมข้าวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้มีโอกาสลงพื้นที่นะคะ มาที่วิสาหกิจชุมชน ผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพแห่งนี้นะคะ ก่อนอื่นอยากทราบว่า ในอดีตที่ผ่านมาคนในพื้นที่เนี่ยค่ะ เป็นการทำการเกษตรเรื่องของนาข้าวโดยเฉพาะเลยหรือเปล่าคะ
ทำนาโดยเฉพาะเลยส่วนใหญ่เลย
อืม ค่ะ
ก็ประมาณ 80%
อืม
นะครับ
ค่ะในอดีตปัญหาเรื่องของการทำนาข้าวคืออะไรคะ
ปัญหาที่ทำ ปัญหาไอ้ที่ว่าด้านคุณภาพ
อืม
เราต้องทำคุณภาพเนี่ยให้เรียกว่าได้กับ 99% ในตรงนี้
อืม
นะคือว่าเราก็ทำในแบบของในส่วนราชการ
อืม
นะครับคือว่าด้านคุณภาพเนี่ยเราก็ ลอกเลียนแบบ
อืม
จุดจากส่วนราชการมาแล้วก็มาเรามาประยุกต์ใช้กับในชุมชน
อืม ในอดีตเลยก็คือการทำนาที่ผ่านมาก็คือต้นทุนค่อนข้างสูงกว่า
ต้นทุนสูงกว่า
ค่ะ
แต่นี่พอเรามารวมกลุ่มอะไรกันแล้วเนี่ยคือ ก็ ต้นทุนอะไรเนี่ยเราก็ถือว่าต่ำลง
อื
นะครับต่ำลง
มค่ะแล้วทำไมถึงเกิดการรวมกลุ่มกันขึ้นมาได้คะ
เพราะว่าด้วยเหตุและผลคือในด้าน คุณภาพ
อืม
นะครับถึงว่าเราดลบันดาลใจให้กับในชุมชนตรงนี้เลยเราก็รวมตัวกันขึ้นมานะครับรวมตัวกันขึ้นมาเนี่ยทำผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้ที่มีคุณภาพที่ว่าจะเกือบ
อืม
100% ก็ย่อมได้
ค่ะ
นะครับ
จากการปลูกข้าวเพื่อจำหน่ายข้าว กับการเปลี่ยนมาการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวมันคืออะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่เราปรับเปลี่ยนวิธีการก็คือไม่ทำนาปลูกข้าวปกติแล้วแต่เปลี่ยนเป็นการมาผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวแทน
ครับในส่วนนี้คือเรามา ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับที่มีคุณภาพ
อืม
ที่ว่าอย่างในตรงนี้ในส่วนราชการเนี่ยเขามีในระเบียบของพันธุ์พืชมีอยู่
อืม อืม
นะครับว่าในอย่างเช่นเมล็ดพันธุ์แดงเม็ดแดงเนี่ยนะครับใน คือเขามีได้อยู่ใน3เมล็ด
อืม
นะแต่ว่าเราก็เอาในของส่วนราชการมาประยุกต์ใช้
อืม
เราก็มาทำกับในส่วนของ ในชุมชนบ้านเราแล้วก็ตั้งเป็นข้อบังคับในตรงนี้คือว่าจาก3เมล็ดของในส่วนราชการเราก็
อืม อืม
คือจะไม่ให้มีเลยอ่ะ
ค่ะก็คือ พื้นฐานก็คืออยากผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวดีมีคุณภาพให้กับชาวนา
ใช่ครับ
เพราะว่ามองเห็นปัญหาเรื่องของการปลูกข้าว ที่ได้เมล็ดพันธุ์ข้าวไม่มีคุณภาพใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
อืมตอนนั้นเรามีการศึกษาลองผิดลองถูกยังไงบ้าง
คือในช่วงแรกเนี่ยในเราทำกับในส่วนราชการก่อน
ค่ะ
นะครับแต่นี่เราก็เหมือนในส่วนราชการมาก็มาสนับสนุนเราให้
อืม
รวมตัวรวมกลุ่มกันทีผมเองนะในฐานะที่อยู่ใน2ตำบลเนี้ย
อืม ค่ะ
ก็รวมตัวรวมกลุ่มกัน
ค่ะ
ขึ้นมาแล้วมีประธานมีกลุ่มอะไรกันขึ้นมาแล้วก็มาสร้างระเบียบข้อบังคับ
อืม อืม
ในของชุมชนว่าในตรงนี้คือระเบียบเราคือจะ ให้เมล็ดพันธุ์เนี่ยที่มีคุณภาพดีกว่าโด่งดังไปทั่วทั้งประเทศเนี่ย
อืม
เราก็โอเคเราก็ทำได้ในส่วน
ค่ะ ค่ะก่อตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมาตั้งแต่ปีพศ อืม
2522
ค่ะก็ถือว่าดำเนินกลุ่มเนี่ยมานานพอสมควรแล้ว
ครับ
ตอนที่เรามีการรวมกลุ่มที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวมีคุณภาพทราบว่าเมื่อกี้ที่บอกว่ามีการกำหนดอยากทราบรายละเอียดของการกำหนดกฎเกณฑ์ของกลุ่มสมาชิก
ครับใน
ว่ามีการกำหนด
ก็คือในเราก็มา คณะกรรมการเราตั้งคณะกรรมการมีทั้งหมดมีอยู่10 คน
อืม
เราก็มาสร้างระเบียบกันในข้อบังคับ
ค่ะ ค่ะ
ของกลุ่ม
ค่ะ
นะครับว่าเราในที่เราจะรับซื้อจากในเกษตรกรมาเนี่ยเราจะทำไงถึงว่าข้าวเนี่ยให้มีคุณภาพให้ดีที่สุด
อืมอืม
เราก็มาสร้างตั้งหนึ่งคุณภาพที่คุณจะไม่มีเม็ดแดงคุณแปลงอุตสาหคือว่าเราสร้างเขียนข้อแล้วเราก็มาประชุมกับ
อืม
ผู้ทำแปลงเราก็มาอธิบายว่าข้อระเบียบเราที่จะซื้อรับซื้อได้คุณภาพของคุณต้องอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เราสร้างกันมาปุ๊บเขาก็โอเคยอมรับกับในสิ่งที่เราสร้างระเบียบขึ้นมา
อืม ค่ะตอนนั้นเองสมาชิกเนี่ยเขามีความมั่นใจกับกลุ่มในการขับเคลื่อนกลุ่มแค่ไหนคะ
ในช่วงแรกเลยที่เริ่มก่อตั้งกลุ่มเนี้ยความเชื่อมั่นอ่ะยังไม่มี
อืม
ในช่วงแรกก็มันมีอยู่สามกลุ่มด้วยกัน
อืม
หนึ่งเขาจะมีเชื่อในเชื่อกับ คณะกรรมการกลุ่มนึงอีกส่วนหนึ่งและอีกกลุ่มที่สองเนี่ยเขาบอกว่า ขอให้ดูในกลุ่มเนี่ยที่หนึ่งเนี่ยไปให้รอดก่อนกลุ่มที่สอง
อืม ค่ะ
แล้วกลุ่มที่สามเนี่ย นั่นหมายความว่าไม่เอากับใครเลย
อืม
ผมสรุปมาแล้วตอนนี้ผมก็คือ2กับ3เนี่ยผมปล่อยเลยเพราะนั้นมาสร้างรายได้แล้วปันผลให้กับสมาชิกเนี่ยผู้ถือหุ้นเนี่ยถือว่า
ค่ะ อืม
happy ดี
อืม
พอกลุ่มที่2โอเคเข้ากลุ่มที่3โอเคเข้า
ค่ะ เสร็จแล้วก็คือสามารถจูงใจกลุ่ม 2กับกลุ่ม3 เข้ามารวมกลุ่มได้
จูงใจ ครับ ครับ
แรกเริ่มเรามีสมาชิกประมาณเท่าไรคะตอนที่เราเริ่ม
เริ่มแรกเริ่มมีอยู่แค่20กว่าคน
ค่ะ
แต่ณตอนนี้ถึงเวลานี้ก็198 คน
ค่ะแล้วเราได้รับการระดมทุนจากส่วนไหนเพราะว่าการที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวได้มันต้องมีเครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์ด้วย
ในขั้นแรกเลยเนี่ยเราขอเป็น ในส่วนราชการ
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยเครื่องอบเครื่องคัดเลยทั้งหมดขอไป20 ล้านแต่ว่าในปีพ.ศ.จำไม่ได้นะคือในปี
อืม ค่ะ
ในช่วงที่ว่าผู้ว่า CEO
อืม
ในช่วงที่จะหมดวาระพอดี
อืม
เลยผมก็ นำกับสมาชิกผมเนี่ยไปของบประมาณจากท่านผู้ว่า CEO ในช่วงนั้น
ค่ะอืม
เลยท่านก็มาที่นี่แล้วก็มาคุยมาพูดคุย แล้วท่านก็บอกว่างั้นโอเคก็จัดสรรงบประมาณให้20 ล้าน
อืม อืมค่ะก็มีทุนที่จะดำเนินการค่ะคราวนี้เราพูดถึงครั้งแรกที่เราเริ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเราเลือกพันธุ์อะไรคะตอนนั้น
ช่วงนั้นเป็นข้าวกข7
กข7
ครับ
ปัจจุบันก็ยัง
ยังไม่ได้ทำเลยครับคือว่าคือเราต้องเปลี่ยนสถานะกับ
อืม
ชาวนา
อืม
คือในส่วนราชการเนี่ยเขาจะผลิตพันธุ์ที่ว่า พันธุ์ใหม่ๆนะครับในช่วงแรกที่เราเริ่มก่อสร้างตัวเนี่ยก็เป็นกข7ต่อมาก็มาเป็นค23แต่ณ
อืม อืม
ปัจจุบันนี้ก็เป็นข้าวกข85 ปึก41ประเภทนี้
อืม
นะครับ 95
กข 85จะเป็นข้าวที่มีคุณภาพข้าวแข็ง
ข้าวแข็ง ครับ
ค่ะ กลุ่มลูกค้าเราจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ไหนบ้างคะ
กลุ่มลูกค้าเนี่ย ต้องตอบว่าทั่วทั้งประเทศ
อืมค่ะ
นะครับทั่วทั้งเลยคือเขาจะมารับซื้อจากตรงนี้โดยตลอด
ค่ะกำลังผลิตปัจจุบันเราสามารถผลิตได้ปีหนึ่งประมาณกี่ตันคะ
ก็ 2,000 กว่า
อืม
นะครับคือในตรงนี้คือว่าเราเอาพอประมาณ
อืม
เราทำที่เราทำเนี่ยเราคุยกับคณะกรรมการเราเนี่ยทำยังไงถึงที่ว่าให้เกษตรกรทั่วไปเนี่ยมีความอยาก
อืม
หมายความว่าความอยากเนี่ยนั่นหมายความว่าเราทำไปแล้วเนี่ยผลผลิตของเราเนี่ยคุณภาพดี นั่นเราขายหมด เราตั้งปฏิภาณไว้อย่างนั้น
อืม ค่ะอืมค่ะปัจจุบันสมาชิกเราที่ว่าเติบโตขึ้น มีประมาณ กี่ท่านกี่รายคะ
ทั้งหมดเนี่ยในร้านค้าในชุมชนเนี่ย
อืม
เรามาสร้างก่อน ทั้งหมดมีอยู่48 ราย48 ร้านค้าแล้วในชุมชนเนี่ย
อืม อืม
ของตำบลลือท่าชัยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นร้านค้าที่มาจำหน่ายอย่างที่ผ่านมานะครับร้านทุกเนี่ย
อ๋อ
มีทั่วไปเลย
อืมค่ะจากการที่เรา อยู่ มีประสบการณ์เรื่องของการผลิตข้าวเมล็ดพันธุ์ข้าวมีคุณภาพที่ผ่านมาเนี่ยการทำการเกษตรของชาวนาเนี่ยพอจะบอกได้ไหมคะว่าเขามีปัจจัยในการเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวอย่างไรบ้างในการเลือกแต่ละพื้นที่ยังไงบ้าง
อ๋อในส่วนนี้เราต้องตามยุคของเกษตรกรทั่วไป
อืม
คือสมมติอย่างเกษตรกร ในจังหวัดลพบุรีหรืออะไรประเภทนี้คือเขาชอบพันธุ์ในนั้นช่วงนี้นะในเวลาเนี้ยเขาบอกว่ากข85
อืม ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้กข85ในย่านนี้ไม่มีพอไม่เพียงพอที่กับเกษตรกรทั่วไปเพราะว่ามันเป็น
อืม
ความต้องการของกับชาวนา
อืม
มากที่สุดเลยตอนนี้
อืม
ไม่มีจะขายกัน
อืมค่ะก็คือตอนนี้เขาก็นิยมเรื่องของพันธุ์นี้แต่เรื่องของข้าวที่เป็นพวกข้าวหอมมะลิอย่างเงี้ยที่นี่มีการ
ครับ ไม่มีครับ
ไม่มีเพราะอยู่ในพื้นที่
ในพื้นที่นี้ของในสองตำบลเนี่ยไปเป็นข้าวแข็งหมด
ค่ะ
เป็นข้าวกขหมด
อืมค่ะปัจจุบันรูปแบบของการบริหารจัดการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้มีการบริหารรูปแบบยังไงบ้างคะ ที่บอกว่าเมื่อกี้ก็คือมีสมาชิกแล้วมีการตั้งร้าน จำหน่ายเรื่องของเมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยยังไงมีการบริหารมีการจัดการยังไงบ้างคะ
ครับ คือเราก็ให้กับ ร้านค้าในทั่วไปเราก็เอื้อเฟื้อด้วยกันทุกร้านเลยครับ
อืม อืม อืม
คือว่าเหมือนพี่เหมือนน้อง ที่เราช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ค่ะ อ๋อแสดงว่าเขาก็มารับเมล็ดพันธุ์ข้าวจากที่นี่ไปวางจำหน่ายที่หน้าร้าน
น่าจากนี่ไปครับ ใช่ครับ
ค่ะปัจจุบันเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยหรือเปล่าคะที่นี่
ถ้าศูนย์เรียนรู้ครับ
ยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ในส่วนของนักเรียนที่อยู่ในตำบล
อืม
ก็มาเรียนรู้จากในกลุ่มนี้ว่าวิถีชีวิตของชาวนาเนี่ยในวิธีการทำเรื่องอะไรตรงนี้เขาก็มาศึกษาเรียนรู้เขาก็ไปปฏิบัติในโรงเรียนเขา
อืม ค่ะอย่างเด็กเยาวชน
ครับ
ทำไมถึงต้องมีการเรียนรู้เรื่องวิถีชีวิตชาวนา
เขาก็อยากคือในคณะครูเนี่ยเขาอยากจะให้เรียนรุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ยคือว่าอยากจะให้มา ทำแบบนี้มั่ง
อืม
ต่อไปคือจะได้มีไอ้ทำข้าวหรือไอ้ตรงนี้เป็นการตลาดได้เป็น
อืมค่ะ อยากทราบรายละเอียดนิดนึงค่ะในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยเรามีการกำหนด ว่าการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเราอะปีหนึ่งเนี่ยกี่รอบคะหรือว่ารอบเดียวตาม
อ๋อสองรอบครับ
สองรอบ
คือว่ามันมีถ้าตามภาษาชาวบ้านในย่านนี้ก็มี นาปังกับนาปีเขาเรียกนาปังกับนาปี
อืม ค่ะ
นะครับ ก็ทำกันสองรอบ ทำสองรอบแล้วทีนี้เราก็วางแผนไว้เนี่ยรอบหนึ่งก็อย่างนาปังก็2,000 ไร่
อืม
แล้วนาปีอย่างเงี้ยเราก็วางไว้2,000 ไร่
อืมค่ะเท่ากับว่าปีหนึ่งเนี่ยเราสามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวได้สองรอบ
สองรอบ
สมาชิกของเราเนี่ยก็คือเฉลี่ยแล้วประมาณ2,000ไร่
อ่า
ค่ะ ช่วงนาปีนาปังเนี่ยช่วงไหนจะสามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวได้คุณภาพดีกว่าหรือปริมาณมากกว่า
พอกันพรเหมือนกันหมดครับคือว่าไอ้ด้านคุณภาพเนี่ยเราต้องกำหนดไปเลย
พอกัน อืม
นะครับไม่ว่านาปังนาปีเนี่ยคุณภาพเนี่ยมันต้องเป๊ะ
อืม ค่ะแล้วมีการกำหนดไหมคะว่าในการปลูกแต่ละครั้งต้องมีการควบคุมเรื่องของ คุณภาพข้าวยังไงบ้าง
อ๋อต้องคุณภาพสมมติ แต่ว่าจริงๆแล้วที่เนี่ยคณะกรรมการเราเนี่ยจะไปดูแปลงนาเนี่ยต้องเริ่มแรกก่อนเลย
ค่ะ อืม
คือดูว่าความสะอาดของแปลงนาและให้สอนในการเก็บเกี่ยวเราก็ต้องไปดู
อืม
ว่ากำหนดวันและเวลา
อืม
ด้านไอ้ตรงนี้เกี่ยววันที่อะไรคือว่าเราเอาข้าวมาปุ๊บเนี่ยมันคือจะได้ลดความชื้นอะไรประมาณนั้น
อืมแสดงว่าก็มีการควบคุมตั้งแต่ก่อนปลูกแล้วก็
ก่อนปลูกเลยครับ
การเก็บเกี่ยวผลผลิตและหลังเก็บเกี่ยวเลย
ครับ
ค่ะก็คือให้ได้มาตรฐานปัจจุบันที่นี่ได้รับรางวัลอะไรบ้างคะ
อ่า โอ้รางวัลเนี่ย เยอะมาก
ค่ะ
ต้องตอบว่าเยอะหลาย คือว่าจนไม่ แต่ถ้าจะไปดูข้างบนได้
อืม
เยอะไม่ว่า
ค่ะ
เมืองต้นแบบ
อืม
ก็ได้รับแล้วก็ รางวัล เกษตรกรผู้ทำแปลงดีเด่นก็ได้แต่ว่าก็มีเยอะหลาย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 โล่
อืม อืม ค่ะรางวัลเมืองต้นแบบนี่ เขาพิจารณาจากอะไรคะ
จาก เมืองต้นแบบนี่คือการด้านเมล็ดพันธุ์
อืม
ที่ผมไปรับในช่วงนั้นก็ ท่านนายกท่านอภิสิทธิ์
อืม
ที่ไปรับ ก็เขาเห็นว่าในกลุ่มนี้ ที่จะเป็นที่ต้นแบบให้กับในชุมชนที่ตำบลอื่นได้
อืมก็เป็นอีกความภาคภูมิใจหนึ่ง
ครับ
แล้วนอกนั้นก็จะมีรางวัลต่างๆมากมาย
เยอะมากมายครับไม่ว่าการบริหารจัดการของคณะกรรมการกลุ่มนี้ก็ได้รับรางวัลมาบริหารจัดการแล้วก็ผู้จัดทำแปลงและในของกลุ่มก็ได้รับมา
อืม ค่ะ อืม
เรียกว่ารางวัลที่ตรงนี้ก็เยอะมากมาย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะที่เราเข้ามาก็เราจะเห็นถึงการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เราเห็นก็คือเครื่องจักรต่างๆแล้วก็นี่ก็คือเมล็ดพันธุ์ข้าวของทางวิสาหกิจชุมชน
ครับ ใช่ครับ
ค่ะซึ่งเราจะเห็นว่าที่นี่มีความเข้มแข็งเรื่องของกลุ่มด้วย
ครับ
แล้วก็เรื่องของชุมชนด้วย
ครับ
ค่ะเขามีความเข้มแข็งยังไงบ้างในจุดเนี้ยค่ะ
ส่วนเข้มด้านเข้มแข็งเนี่ยเกษตรกรที่นี่ในส่วนที่เนี่ย ก็เขาเชื่อฟังกับคณะกรรมการที่เราสร้างระเบียบหรือไอ้ข้อบังคับมาเนี่ยเขาจะ
อืม
ทำตาม
ค่ะสิ่งสำคัญที่ทำให้เขาทำตามก็คือ การตอบแทนของเขาค่ะเรื่องนี้
ครับ เฮ้ยการตอบแทนของที่เราวางหุ้น
อืม
ต้องพูดย้อนไปก่อนว่าเราระดมหุ้นในปีแรกๆเนี่ย เราผมใช้ในเครื่องในหอกระจายข่าวของกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อืม อืม
ว่าใครจะระดมหุ้นแต่ว่าในช่วงนั้นก็เป็นเดือนมกราคมกุมภา
ค่ะ
ผมวางไว้สี่งวด ทีนี้ถ้าผมบอกวางไว้หรือว่า200,000นี้ถ้าเต็มผมก็ไม่รับ
อืม
ในช่วงแรกผมก็ใช้ ก็โอเคเต็มมาพอในช่วงต่อมาผม ประกาศให้หอกระจายข่าวว่าใครจะวางระดมหุ้นกลุ่มรับ1 ล้านบาท
อืม
ก็ยังไม่ถึง4 งวดในเดือนมกรากับกุมภานะ
อืม
ก็ได้ ขาดอยู่200พอ1 ล้าน
อืม
ก็เหมือนว่าเขา ในชุมชนใน2ตำบลเนี่ยเขามีความเชื่อมั่นกับคณะกรรมการแหละที่เราปันผลให้
อืม
แต่ในช่วงปันผลในช่วงแรกนั้นเราปันผลให้113 บาท
อืม
แต่ถามว่าทำไมถึงปันให้ถึง13 บาทเพราะหนึ่งเรา เอาความเชื่อมั่นก่อน
อืม
เชื่อความศรัทธาในตรงนี้แต่เราเขียนระเบียบไว้แล้วว่าการปันผลเนี่ยขึ้นดุลพินิจกับคณะกรรมการว่าเราจะปันให้กับเท่าไหร่เรายังไม่ฟิกไม่ตายตัว
อืม
พอในช่วงมาเรา13มาเราพอมาก็มา12พอณถึงปัจจุบันนี้ก็108 ทีนี้เงิน
อืม
ที่เราสะสมเรื่องขายที่ผลกำไรมาเนี่ย เราก็มีเงินอยู่หลายสิบล้านแล้ว
อืม
ให้กับในชุมชน
ค่ะ การที่เรากำหนด อัตราดอกเบี้ยในการปันผลนี่ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของการจำหน่ายด้วยใช่ไหมคะถ้าเราจำหน่ายได้มาก
แม่คือเราตั้งไว้เลย
อืม
เรานั่นไว้เลยคือ เราจำหน่ายไปเนี่ยมันคือมันไม่เท่ามันเมื่อกี้ก็ สมมติว่า 2,000 อาจจะ 2,900 2,000 อะไรประมาณ8นี่เราก็
ค่ะ
ถือว่าไม่มีปัญหาเพราะเราผลกำไรนี่เราโอเคอยู่แล้ว
ค่ะปัจจุบันสมาชิกในพื้นที่เนี่ยก็คือ ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยครับ
อืมค่ะ จากการดำเนินการที่ผ่านมาหลายสิบปีเนี่ย มีปัญหามองเห็นปัญหาของชาวนายังไงบ้างคะ
ทีนี้ปัญหาก็มันก็เรื่องในขึ้นลุ่มเรื่องดอน
อืม
ในเรื่องด้านราคาแต่มาพูดไปเมื่อที่ในช่วงมันมีอยู่ช่วงหนึ่ง
อืม
ในราคาที่ว่า ราคาเนี่ยการซื้อเนี่ยมันตกต่ำนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ชาวนาก็เหมือนกับว่าก็มาทำที่เนี่ยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของนักวิชาชัยเนี่ย
ค่ะ
ก็เยอะคือมันเรา คือว่าชาวนาเนี่ยมันได้ถึง เงินพอเราซื้อมาปุ๊บเนี่ยเราก็คืนกำไรให้อีก
อืม
นะครับแล้วก็วางหุ้นเราก็ได้อีกก็รู้สึกว่าเขาได้ไอ้ผลกำไรจากในตรงนี้ก็ได้อีกส่วนหนึ่งแต่ว่าเขาก็เหมือนว่า
อืม
ราคาในซื้อไปเนี่ยเราก็ซื้อเปรียบเทียบกับในร้านค้าที่ในชุมชน สมมติเราเมื่อก่อนนี้ที่ราคาตกต่ำเขาซื้ออยู่ประมาณ 6,000 หรือ 7,000 เนี่ย
อืม
เราก็ซื้อบวกไป 1,000 หรือ 2,000 ให้กับไอ้ที่ผู้ทำแปลง
อืม
เขาก็ยังโอเคยังต้องอยู่แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยคือราคาไอ้
อืม อืม
ของเมล็ดพันธุ์เนี่ยคือว่าโอเคเขาก็โอเคราคาดีขึ้น
ค่ะ ปัจจุบันความต้องการของเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยยัง มีความต้องการเพิ่มมากขึ้นไหมคะ
ต้องการเพิ่มครับ
อืม
ยกตัวอย่างของ ในตรงนี้แต่ว่าเราวางแผนเนี่ย
อืม
การปลูกเนี่ย
ค่ะ
ให้เสมอ
อืม
คือเราไม่ต้องไปเอาเพิ่มอะไรคือเอาขายที่ว่าเราขายหมดขายหมดขายหมดเราก็หยุดพัก
อืม อืม
ทีนี้ร้านค้าเนี่ยต้องย้อนไปว่าร้านค้าที่อยู่ในตำบลท่านนางท่าชัยที่เขามีสร้างร้านค้าเนี่ย
อืม
มันก็เยอะอย่าง48โรงนี่นะครับ
ค่ะ
แต่ถามว่าไม่น่าขายหมดในชุมชนนี้2ตำบลเนี่ย48 โรงนะ
อืม อืม
เนี่ยขายกันตึ๊บตึ๊บเนี่ย
ค่ะก็คือเรากำหนดแล้วว่าเราจะผลิตแค่นี้
แค่นี้
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะมีการรับสมาชิกเพิ่มนี่ก็คือว่ายังมีความต้องการอยู่ไหมคะถ้าสมาชิกเขาต้อง
ไม่คือสมาชิกเนี่ยเอาประเด็นแรกสมาชิกนี่เราไม่รับเพิ่มแล้ว
อืม
เอา fix เลย
อืม
เราขี้เกียจมานั่นและปันผลเนี่ยเมื่อก่อนนี้ผมจะพอปุ๊บปันผลสิ้นปีนี้มกราเนี่ยเราจะปันผลให้แล้วเอาเงินเข้าฝากเงินเข้ากลุ่มแล้วณตอนนี้เราก็มาคุยคือเงินหุ้นเนี่ยเรามันเยอะแล้วเราก็บอกว่าไม่รับแล้วเงินปันผลแกก็ไปฝากธนาคารเอาเอง
อืม อืม อืมค่ะ จากประสบการณ์ที่เราทำงานนั้นเรามีความภูมิใจอะไรบ้างไหมคะจากการที่เราประสบความสำเร็จรวมกลุ่มสามารถทำให้คนในพื้นที่มีรายได้แล้วก็เกิดความมั่นคง
ครับ
จากอาชีพทำนา
ก็คือในตรงนี้ที่เราจากลุกคุกคานมา
อืม
เราก็มาสร้างให้ชุมชนเนี่ยมีความเข้มแข็ง
อืม
แล้วก็อันที่สองก็ด้าน เมล็ดพันธุ์มีคุณภาพ
อืม
แล้วก็อันที่สามเนี่ย ด้านการซื้ออะไรเนี่ย
อืม
ก็โอเค happy ดี
อืมค่ะถ้าผู้ที่สนใจจะติดต่อขอเข้ามาซื้อเมล็ดพันธุ์สามารถติดต่อได้ยังไงคะ
ก็มาที่กลุ่มผู้ผลิตเมล็ดข้าวตำบลท่าชัย
อืม
นะครับ
อืมและถ้าอยากศึกษาดูงานล่ะคะสามารถเข้ามาขอ
ได้ครับ
อืม
โทรเข้ามาได้เลยครับ
ถ้ามาที่นี่จะได้ดูกระบวนการแล้วก็
กระบวนการตั้งแต่ในแปลงเลยในแปลงที่การปลูกนะครับแล้วก็มีการคัดการใดนี่การปรับคุณภาพนี่
อืม อืม อืม
ได้เลยครับ
ค่ะสามารถที่จะมาดูแล้วก็นำไปปรับใช้ได้
ได้เลยได้เลยครับ
ค่ะมีอะไรอยากฝากถึงเกษตรกรโดยเฉพาะเกษตรกรที่ทำนา
ครับ
ให้เขามีแนวคิดแล้วก็มี ทัศนคติที่ดีต่อการทำนาแล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ค่ะ
ก็อยากฝากเกษตรกรทั่วไปนะครับที่ได้ฟังจากในตรงนี้คือว่าอยากให้ด้านทำเมล็ดพันธุ์ให้มีคุณภาพ
อืม
แต่ที่ทั่วไปเนี่ยคือด้านเมล็ดพันธุ์คุณที่ คือว่าคุณภาพยังมันจะน้อยนิด
อืม
คือไม่ค่อยมี
อืม
นะครับเนี่ยจึงผมจึง มาตั้งเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคือมาสร้างเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพ
อืม
คือให้มัน ควบคู่กับในที่เมล็ดพันธุ์ดีที่หนึ่งของในเมืองไทยในตรงนี้ที่เรามามีจดผ่านตรงนี้
อืม ค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิสาหกิจผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตำบลนางลือท่าชัยนะคะที่ประสบความสำเร็จนะคะมีรางวัลการันตีถึงคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ข้าวนี่เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะคะของวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตำบลนางลือท่าชัยค่ะวันนี้ต้องขอบคุณประธานกลุ่มเป็นอย่างสูงนะคะคุณสำรวมปาหลุมข้าวนะคะที่ให้โอกาสเรามาเยี่ยมชมวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้และยังพูดคุยกับเราให้เห็นถึงการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวดีมีคุณภาพค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะและช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะดิฉันและคุณสำรวมลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเมืองเกษตรเมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร